สวัสดีค่ะนักเรียนก็กลับมาพบกับครูนิวในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะจำได้ไหมครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไป ไหนใครจำได้บ้าง อ่าถูกต้องการฝากเงินแล้วก็การถอนเงินใช่ไหมคะอ่ะสำหรับวันนี้ คุณครูจะสอนเรื่องอะไรอ่ะก่อนอื่นขอถามก่อนว่าไปฝากเงินจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง หลักๆเลยที่สำคัญเลยคืออะไรเงินถูกต้องไหม ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูนิวก็จะมาสอนเรื่อง เงินและสกุลเงินในประเทศไทยนะคะอ่ะ ไหนอ่า ใครรู้บ้างว่าในประเทศไทยเนี่ย สกุลเงินคืออะไรรู้จักคำว่าสกุลเงินไหม อ่ายังไม่รู้ใช่ไหมคะหรือว่าในประเทศไทยเนี่ยเงินมีกี่แบบ กี่แบบคะ อ่า เอาคำตอบไว้ในใจนะเดี๋ยวเราตามคุณครูนิวมาเลยว่ามันจะมีกี่แบบแล้วว่าสกุลเงินของประเทศไทยคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยครูขอถามคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะอ่า ดูซินักเรียนคิดว่าเงินในประเทศไทยเราใช้สกุลเงินอะไร ถามไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม สกุลเงินอย่างเงี้ย อ่ายี่สิบอะไรนะเรามีเงินอยู่ยี่สิบจุดจุดจุดอ่าเราจะไปซื้อของราคาหนึ่งร้อยจุดจุดจุดอ่ะคืออะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะสกุลเงินของไทยเรานะคะเรียกว่าบาทเป็นสกุลเงินบาทนะคะภาษาอังกฤษนะคะก็จะเป็น B A H T ก็คืออ่านว่าบาทนั่นเองหรือจะเป็นตัวย่อนะคะ T H B นะคะถ้านักเรียนเห็น คำว่าบาท B A H T หรือ T H B ก็คือสกุลเงินของไทยเรานั่นเองนะคะเวลาต่างประเทศเขาเขียนเนี่ยเขาก็จะเขียนเป็น T H B อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทราบเลยว่าเป็นสกุลเงินบาทเป็นสกุลเงินของประเทศไทยหรือจะมีสัญลักษณ์เป็นเหมือนตัว B เห็นไหมเป็นเหมือนตัว B ใหญ่แล้วมีขีดข้างบนและขีดข้างล่าง อ่านี่คือสัญลักษณ์ของสกุลเงินบาทนั่นเองนะคะนักเรียนแล้วนักเรียนรู้ไหมว่าเงินเนี่ยสามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง ที่แบบถูกกฎหมายเลย หนูนำเงินไปทำอะไรบ้างคะ แน่นอนละซื้อขนมถูกต้องไหมซื้อขนมซื้อของเล่นใช่ไหมคะมีอะไรอีกไหม อ่า นักเรียนสามารถนำเงินนะคะไปซื้อสินค้าซื้อของที่นักเรียนอยากได้นะคะหรือจะไป จ่ายค่าบริการค่าบริการยังไงอย่างเช่น ค่าบริการนะ ถ้าสมมุติว่าคุณคุณตาไปนวดที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพีเขาจะมี อ่าห้องนวดใช่ไหมคะ ก็คือเนี่ยเราก็นำเงินเพื่อที่จะไปจ่ายค่าบริการนะคะ เพื่อที่จะไปจ่ายค่าบริการให้อ่าเป็นค่านวดนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าค่าบริการนะคะ และที่สำคัญเลย เงินสามารถนำไปทำอะไรได้อีก ใช้หนี้ถูกต้อง เมื่อเราติดหนี้ใครนะคะ เมื่อเราติดหนี้ใครเราสามารถที่จะนำเงินนั้นไปชดใช้หนี้เขาได้นะคะ นี่ก็คือจะเป็นหน้าที่ของเงินนั่นเองนะคะ แล้วประเภทของเงินไทยเรามีกี่แบบ ที่นักเรียนอยู่ในกระเป๋าเนี่ยมีแบบไหนบ้าง มีแบบแบงค์ใช่ไหม มีแบบแบงค์แล้วก็มีแบบอะไร เหรียญถูกต้องค่ะ แต่ว่ามันจะเรียกว่าอะไรตามครูนิวมาเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือเหรียญกระสาบที่นักเรียนเห็นเป็นเหรียญบาท เหรียญห้าบาท เหรียญสิบบาท หรือจะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ เหรียญห้าสิบสตางค์ ตรงนี้เขาเรียกว่าเหรียญกระสาบ แบบที่สองที่หนูบอกว่าเป็นแบงก์อะค่ะ เป็นแบงก์ แบงก์ก็คือธนบัตรนะคะ ธนบัตรนั่นเอง เขาเรียกว่าธนบัตร อ่ะ ทีนี้เราไปดูความหมายของเหรียญกระสาบกันก่อนเลยนะคะว่า อ่า เป็นแบบไหน นี่เห็นไหมเหรียญกระสาบที่ครูนิวบอกไปแล้ว จะเป็นเหรียญสิบ เหรียญห้า เหรียญบาท เหรียญห้าสิบสตางค์ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่เป็นเหรียญนะลูก เขาเรียกว่าเหรียญกระสาบนะคะ แล้วยังไงต่อ เหรียญกระสาบเนี่ยทำมาจากอะไร บางส่วนทำมาจากทองคำ โลหะเงินหรือนิกเกิลนะคะ ก็แล้วแต่ชนิดของแต่ละเหรียญไป ก็จะใช้ส่วนผสมในการที่ทำเป็นเหรียญออกมาเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยที่เหรียญกระสาบเนี่ยนะคะ จะออกโดยสำนักกระสาบกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังนั่นเองนะคะ ก็คืออ่าสำนักกระสาบกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังเนี่ยเป็นคนทำแล้วก็ผลิตแล้วก็แจกจ่ายออกมาหรือว่าแลกแลกแลกออกมาให้ประชาชนในประเทศไทยเนี่ยได้ใช้กันนั่นเองนะคะ ต่อไปแบบที่สองคืออะไร แบงค์ใช่ไหม เรียกว่าอะไรนะคะ ถูกต้อง ธนบัตร ธนบัตร เห็นไหมอะมีหลาย มีหลายแบบเลย มีแบงค์อะไรคะ มีธนบัตรฉบับละ ยี่สิบบาท ธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย และ หนึ่งพัน ในปัจจุบันจะมี ห้า แบบใช่ไหมลูก ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ถูกต้องไหมคะ อ่า สมัยก่อนใครเคยเห็นธนบัตรฉบับ สิบ บาทบ้าง อ่า มีนะ แบงค์ สิบ บาทนะลูก ถูกต้อง แต่ตอนนี้ได้ยกเลิกการผลิตออกไปแล้วนะคะ ก็คือจะใช้แค่ ห้า แบบนี้เท่านั้นนะคะ อ่า ธนบัตรนะคะ ก็คือจะเป็นแบบ อ่า เป็นเงินที่ออกและใช้และจัดพิมพ์โดยธนาคารแห่งประเทศไทย ครูนิวเคยไปธนาคารแห่งประเทศไทยแล้ว ใหญ่โตมากนะคะ เขาจะทำหน้าที่ในการที่ผลิต อ่า แบงค์ธนบัตรเนี้ยออกมานะคะ สำหรับแลกเปลี่ยนนะคะ หรือว่าถ้านักเรียนแบบ อ่า สมมุติว่า นักเรียนมีเงินที่มันขาดแล้วอ่ะสามารถนำไปแลกที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ เพราะว่าเขาสามารถที่จะแบบนำกลับออกมาผลิตใหม่ได้นะคะ ก็คือเขาจะแลกเป็นแบงค์ใหม่ให้เราได้เลยนะคะ ที่คุณครูนิวไปมานะ อ่ะ ทีนี้ต่อไปนี้คุณครูจะให้หนูลองสังเกต กลับไปที่บ้านใช่ไหม ในใบงานคุณครูนิวให้ไปลองสังเกตธนบัตรสองฉบับ จะเป็นฉบับละเท่าไหร่ก็ได้ แล้วลองเปรียบเทียบดูซิว่าฉบับแรกและฉบับที่สองมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสี ไม่ว่าจะเป็นเลข หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแตกต่างกัน คุณครูนิวอยากให้ลองสังเกตนะคะ และบางบ้านอาจจะมีฉบับเก่า อาจจะมีธนบัตรฉบับเก่าที่รูปที่อยู่ในธนบัตรเนี่ยอาจจะแตกต่างจากปัจจุบัน ถ้าใครมีลองเอามาเปรียบเทียบให้คุณครูนิวดู และลองวาดออกมานะคะ ให้ใกล้เคียงมากที่สุดพร้อมกับระบายสีให้สวยงาม ใครทำเสร็จแล้วส่งรูปใบงานมาอวดกันในกลุ่มไลน์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจนะคะทำใบงาน ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามคุณครูเข้ามาได้เลยในกลุ่มไลน์นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย